เป็นเฮือนแม่อุ้ยตาพ่ออุ้ยปั๋นนะครับ ก็เป็นเฮือนในเขตของเวียงเจียงไฮ้นะครับที่ยังมีความงดงามสง่างามครับ เข้ามาก็จะเข้ามาในส่วนของ เข้ามาในซอยหน่อยครับ ครับก็จะเห็นว่า บันไดนี่ใจลวดลายลวดลายอย่างเรียบง่ายครับ เข้ามาจังหวะเข้ามาอย่างนี้ครับก็จะมีการพักตรงนี้และขึ้นมาเพื่อยังอยู่อาศัยอยู่ เพราะว่าความอาลัยในส่วนของเฮือนโบราณที่พ่อแม่สร้างไว้ครับ เป็นคนแม่โจ้เลยนะครับ รุ่นเสาเก่านะครับ ฝากบอกพี่น้องครับ
เอาของใส่
ครับพ่อกำลังอูครับ
เพลง
เขาดูเทิงครับ
เขาจนรอดเนี่ยพ่อมีช่างมา
ไม้นี่เป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังเลยนะครับ
มาทำมามันมีใครคิด
ครับก็จะมีส่วนสะสมอะไรอย่างต่างๆครับพ่อ <laughs> ครับผม
แต่หำยางที่
จะมีครับผม
เขายังอวดจนบ่มีใครคิดเขาเป็นรุ่นหลังที่ไปตามหลังเนาะ
ครับผม จะมีความทรงจำต่างๆเป็นภาพบันทึก
คือไร่ยางบ้านจ้องของเราไปไป
อะไรต่างๆมา
บ้าน
ส่วนนี้ก็จะเป็น
มีประมาณแปดร้อยกว่าไร่
ส่วนที่รับแขกได้ครับ
แล้วก็บ้าน
นะครับพ่อเพื่อนยังอยู่อาศัยนะครับ เอาได้พบมานี่เป็นโอกาสอันดีครับพ่อนี่มันเฮือนคนที่สร้างคือพ่ออุ้ยอย่างครับ
นี่ครับ
ชื่อคนแปลงเฮือนเนี่ยครับ
สลาเชษ
สลาเชษเป็นคนแปลงเนาะ
สลาเชษเป็นคน
แต่แต่พ่ออุ้ยแต่พ่ออุ้ยที่เป็นคนแปลงที่เป็นเจ้าของเนี่ยคือ
ป่อปัน
แม่
แม่ตา
นามสกุลอย่างครับ
ก็นั่นกะก็อันกระมุดความ
อ๋อเป็นคนเจียงไฮ้ดั้งเดิมเก่าแก่เลยเนาะ
เป็นก็ ผู้ว่ามาเมื่อรู้ว่าแม่นี่เป็นคนที่ดอยสะเก็ด
นี่ว่าแล้วนะคนตังดอยสะเก็ดเจียงใหม่นะเนาะเออ
แล้วก็ อ่า แล้วก็ป่อนี่เป็นคนเชียงรายเนี่ย
อ๋อ
นะ
อ๋อ
แล้วเป็นแม่เนี่ยเป็นครอบครัวเพิ่นก็ย้ายมามาอยู่ มาอยู่ทางเชียงรายแล้วก็มาได้กับป่อมาอยู่ที่ฝั่งลาวอ่ะบ้านดูฝั่งลาวอ่ะแม่นะ
อ๋อบ้านดูฝั่งลาวอ๋ออ๋อโอ้คนตังปูนมันเนาะแล้วมาอยู่กันนี่มันทำมาหากินเนาะผมว่าแล้วแปลงเฮือนไม้จำปานี่มันไม่ใช่เป็นไม้ธรรมดานะต้องคนรวยนั้นได้แปลงนะพ่อต้องมันนะ
อ่า ใช่ ไม่ไม่ใช่ตะเคียน
เออไม้ตะเคียนเนาะโอ้ไม้ตะเคียนพ่อของไม้ตะเคียนเนาะอ๋อแล้วก็ฝีมือสลายอย่างที่เห็นเนี่ยเนาะพ่อเนาะหนาแน่นขนาดอ่ะโอ
อืม โอ้พอแล้วพอเข้าห้น้าไม้เข้าอย่างไง
ตั้นก็พ่อตอนที่มันแปลงเนี่ยได้หันได้ได้อยู่กับ
หันก็ทำอยู่เออนี่ถูกเป็นคนปัดเองเพราะเปิ้นจะมีอย่างพ่อเอ็นตัวช่วงนั้นเฮียนช่าง
ฮ่า อ้า
การช่างเชียงรายช่างไม้เนาะทีเนี้ยเขาเรา
อ๋ออ๋อ
เสาร์อาทิตย์เขาก็มาตุยเปิ่นเพราะว่าศาลาเปิ่นมาช่างเปิ่นมีสองสามคนมันบ่ตัน
โอ้ โอ้นี่ผม
เขาก็มาทำคนเดียว
เพิ่นถึงอูเหรอที่ผมไปสัมภาษณ์อย่างผมไปอวนเขาเนี่ยครับดึงผมนึกว่าโอ้เปิ้นเก่งเฮือนหลังนี้เปิ้นแปลงคนเดียวพ่อชื่ออย่างนะครับ
อืม พ่อพ่อปัน
แล้วเขาจะฮู้กันว่าห้องพ่อปั่นนี่นะมันชื่อนะเออเอาแม่ตานะโอ้
เออเออพ่อปันแม่ตา แม่เตรียมตาคนนี้นะ
แม่เตรียมตาเนาะ แล้วก็จริงๆเนาะผมมาในเรื่องของพ่อป้ออนุรักษ์และรักษาได้ถึงวันนี้เนี่ยด้วยด้วยหัวใจอย่างใดความคิดความรู้สึกใดที่พ่อรักษาเฮือนหลังนี้ไว้บอกแทนความรู้สึกตัวเก่าอะพ่อ
คือมันเป็นมรดกของพ่อของแม่ทรัพย์สินมรดกของพ่อแม่ซึ่งเปิ่นทำสร้างมาด้วยไอ้นี่ของเปิ่น
หยาดเหงื่อเนาะ
สร้างด้วยความนี่ของเปิ่นเอง
โอ้พ่อ
ความขยันหมั่นเพียรศึกสร้างเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานเอาไว้ไปตั้งหน้า